อ่ะนี่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีถุงมือธานอสอยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดนะครับ <laughs> ผมกลายเป็นธานอสไปแล้วนะข้างหลังมีโล่กัปตันอเมริกาด้วยแล้วฝั่งนี้ก็มีถุงมือไอรอนแมนนะครับ โห อย่างเท่เลยสุดยอด สวัสดีครับกลับมาพบช่อง DAVETOEROX อีกแล้วนะครับ และวันนี้ครับเรากลับมากับใน map Egg Hunt สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น map หลักนะครับ ที่เขาเพิ่งปล่อยมาวันนี้ครับ ประมาณแบบเมื่อวานหรือวันนี้แหละครับเขาเพิ่งปล่อย map หลักมานะครับ แล้วก็มาเรามาดูเลยดีกว่าครับวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีเอาไข่ต่างๆนะครับ เริ่มจากคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีเอาไข่อเวนเจอร์นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ คลิปนี้ครับผมจะสอนเป็นเอ่อไข่ไอรอนแมนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นก็จะลงตามๆกันมานะครับกำลังอยู่ระหว่างการตัดต่อครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะสอนไอรอนแมนก่อนละกัน โอเค ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีเอาไข่ไอรอนแมนนั่นเองนะครับ เป็นไข่ที่มันเหมือนกับมันต้องเข้าไปทำ parkour ซึ่ง parkour ก็คล้ายๆกับไปปล้นพีระมิดแต่ยากกว่าสามเท่านะครับ หมายถึงปล้นพีระมิดในแมสซิตี้ครับ วันนี้ครับก็ผมจะมา parkour ให้ดูนะครับ เพราะว่า parkour มันซับซ้อนอยู่เหมือนกันมันต้องกดนู่นกดนี่มีอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ ดูคลิปผมแล้วทำตามไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ไปก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ไปหลังวิหารนี่เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลงไปข้างล่าง แล้วมันก็จะมีกุญแจอย่างนี้ให้เพื่อนๆไปเอากุญแจนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปครับอ่าไข่อื่นก็เหมือนกันเลยครับ คือก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องเข้ามาเอากุญแจก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกไปเลยแล้วกันว่าเพื่อนยังไงเพื่อนๆก็ต้องเข้าเอากุญแจครับอ่ะพอเพื่อนๆเอากุญแจเสร็จแล้วให้เพื่อนๆลงมาตรงนี้ครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ขับยานนี้ไปเลย จะเรียกว่ามันยังไงไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราก็ขับยานสุดไฮเทคนี่ไปเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในยานแล้วนะครับ เราจะไปหาที่ที่จะเข้าเลยนะครับ ซึ่งไข่ไอรอนแมนนะครับ เราก็ต้องเข้าไปในพีระมิดสีแบบ เอ่อ อันนี้เปล่าวะ เออเออเดี๋ยวแบบ ไม่ใช่ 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 อันนี้เป็นของแบ็ควิโดว์นะครับ อันที่เราจะต้องเข้าคืออันนี้นั่นเองนะครับ ไป แล้วเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันเป็นอะไรยังไงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้างนอก โอ้โห คนนั้น คนนั้นมีไข่ธานอสแล้ว โอ้โห สุดยอด ไป เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็จะเข้าไปในนี้เลยนะครับ อ่า ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยพอเข้ามาแล้วมันก็จะมีตรงนี้ครับ ซึ่งก็จริงๆผมไม่เข้าใจเลย มัน มันจะต้องทำแบบ intro อะไรอย่างนี้ตลอดเลย ซึ่งก็น่ารำคาญใช้ได้เลย เพราะว่ามันโคตรนานอะกว่า intro มันจะจบ โอเค เออ จบละ ดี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 โอเค ไป ไปเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเราก็ต้องผ่านกระโดดสองอันนี้ครับ ซึ่งมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมา แล้วก็ไปตามมันเลยครับ จากนั้นเราก็กระโดดไปอันต่อไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค เราก็ไปทางนี้ครับ เราก็กระโดดฮึบเนี่ย เออ ผมจะบอกว่าโคตรน่ากลัวเลยเห็นไหม ดูดิมันน่ากลัวจริงๆ อย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนพีระมิดแต่ยากกว่าพีระมิดใน Mad City สามเท่า เฮ้ย นี่มันห้าเท่าแล้วเนี่ย เดี๋ยว ผมว่ามันยากมากเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ผ่านไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ Mad City นี่ผมว่าที่ที่มันยากที่สุดคือไอ้ลูกบอลนั่นแหละสำหรับผมนะยากสุดละ ไปแต่ว่าอันนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะกระโดดไปงี้เลยอ่ะ อันนี้มันก็จะเอาเราลงไปข้างล่างนะครับ จากนั้นมันจะมีถุงมือนี่ให้เก็บนะครับให้เพื่อนๆไปเก็บถุงมือนี้เลยนะครับ อ่านี่พอเพื่อนๆเก็บถุงมือนี้แล้วให้เพื่อนๆยิงสามจุดนี้นะครับอ่ะยิงอันนี้เลยครับอ่ะโอ๊ยไม่โดนอีก เออ อันนี้ อ่าครบละสามอันครับ พอเรายิงครบสามอันแล้วครับให้เพื่อนๆกระโดดตามแผ่นนี้ที่มันเพิ่งขึ้นมาครับ แล้วเพื่อนๆก็มาตรงนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆยิงใส่อันนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะยิงเลย เรียบร้อยนะครับ พอยิงไปแล้วนะครับ อ่าปึ๊บเออ นี่แหละ ก็ยากๆอยู่นะ แต่ว่าเราก็ต้องกระโดดผ่านเองพวกเลเซอร์พวกนี้นะครับ พอเราไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ ให้กดยิงอันนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ กระโดดกระโดดกระโดดเงี้ย จากนั้นเราเข้าตรงนี้ครับ อ่า แล้วมันก็จะลงลิฟต์ไปนะครับ พอมันลงลิฟต์ไปข้างล่างนะครับ เพื่อนๆก็มาตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็ยิงต่อ คือแบบมันยิงเยอะมาก เออ พูดง่ายๆ คือมันยิงอย่างเยอะเลยครับ อ่ะ ยิงอันนี้ต่อเลย เออ อันสุดท้ายละ อันสุดท้ายละ ไป เราขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะครับ แล้วอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือเรายิงอันนั้นต่อเลยครับ โอเค พอยิงแล้วอันนี้มันก็จะขึ้นมาข้างบน แล้วจากนั้นเราก็จะพาคอไปแบบนี้เลยครับ อ่ะ แล้วจากนั้นนะเพื่อนๆก็ยิงไปอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะไปครับ อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆกระโดดไปตรงอันนี้ครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ ยิงยิงให้โดนอันนั้นนะ โอเคพอเพื่อนๆยิงให้โดนแล้วมันก็จะไปแบบนี้เลยครับ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำต่อไปคือเพื่อนๆจะต้องกระโดดลงไปตรงอันข้างล่างนั้นนะครับ ไป เรากระโดดลงไปกันเลยดีกว่าครับ อ่ะพอกระโดดลงไปมันก็จะ easy นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปให้ดูละ สาม สอง หนึ่ง เออ ไป โอเค ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย อ่ะ มันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไข่ไอรอนแมนแล้วครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ